ก็ขอเจริญพรคุณญาติคุณโยม อุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัท ญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ วันนี้จะพูดถึงคนเราเกิดมาเรามีธรรมนะ เรามีธรรมเป็นทางเลือกนะ คนเราถึงจะมีทางรอด คุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะ จงทำตัวเหมือนดั่งตอ จงทำคอเหมือนดั่งเต่านะ คุณญาติคุณโยม อาจจะบอกว่าทำตัวเหมือนดั่งตอก็คือว่าเป็นตอไม้ที่ตายแล้วนะ ใครจะว่าอะไรก็ช่างนะ มันไม่มีปฏิกิริยานะ ไม่ตอบรับ มันไม่รัดขึ้นมาใหม่แล้วนะ มันตายโดนน้ำโดนอะไรมันก็ไม่มีความรู้สึกอย่างนี้นะ คือว่ามันตายไปแล้วอย่างนี้นะ หรือว่าทำตัวให้เป็นดินนั่นแหละ ไม่ต่างกันนะ ทำคอเหมือนดั่งเต่าก็คือว่า เวลาที่ว่ามีใครจะมาทำอะไร เราก็หดหัวเข้า เอาไปนะ อยู่ในกระดองนั่นแหละ เขาเรียกว่า ซ่อนไว้บอกใครไม่ได้ แบบนั้นแหละ คุณญาติคุณโยมประมาณนี้ เพราะว่ามันเห็นหัวเราไม่ได้ เดี๋ยวมันจะตีหัวเรา เราก็เอาหัวของเราเนี่ยไปไว้ในกระดองซะนะ คนเราเกิดมานี่เรามีธรรมนะ มีธรรมมาแล้วปัญญามันถึงเกิดทีหลังนะ แต่ทีนี้ว่าเรื่องของปัญญานี่ก็มาดูๆ แล้วก็เป็นวิชาการไปซะแล้วนะ คือว่าฟังธรรมแล้วจะได้ปัญญาคนก็ไป แต่ว่าอันนี้ก็เลยไม่ได้เห็นปัญญานะ ปัญญานี้คือว่ามันมีปัญญาแบบว่ามันมีจี๊ดจ๊าดนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย คือรู้โดยที่ว่าไม่มีใครบอกเรานะ รู้เองนะ เกิดขึ้นเองอย่างนี้นะ แล้วก็ปัญญาที่ว่ามันคอยเตือนสตินะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย นี่มันเตือนสติเรา เวลาที่ว่ามีใครมาด่า มีใครมาว่าเราปั๊บเนี่ย มันจะห้ามเลยนะ ไอ้ตัวนี้แหละ มันจะห้ามเลย อย่านะเว้ย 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 อย่า อย่า นิ่งเสีย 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 เนี่ย มันจะคอยเตือนสติเราอย่างนี้นะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะ มันเป็นอย่างนี้ และก่อนที่ว่ามันนำหน้าธรรมมานะคืออะไร ไอ้ที่นำหน้าคำว่าธรรมมานี่ก็คือว่า ปวารณาสมาทานนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์นะ พระองค์มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ก็บอกปวารณาสมาทานเอาทั้งนั้นนะ คุณญาติคุณโยมมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นอันนั้นแหละศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วก็อยู่กับเรานะ คุณญาติคุณโยม ปวารณาเอาในสิ่งที่ว่าดีนะ สิ่งที่ว่าไม่ดีเราก็ไม่ปวารณา จิตของเรานี่นึกถึงสิ่งใดสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายมันเป็นอย่างนี้ คิดถึงภพคิดถึงชาตินะ ชาติเกิดภพเกิดนะ อย่างนี้คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย แล้วก็ไอ้คนชั่วอย่าไปสนใจมันนะ มันเปรียบเหมือนดังขี้หมาก้อนหนึ่งที่อยู่เหนือลมนะ ขี้หมามันก็เหม็นนะ เวลาลมพัดมามันก็เหม็นมาหาเราเป็นบางครั้งนะ ฉุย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  แต่ถ้าใครคิดว่าไปทำร้ายขี้หมานั้นนะ ไปเหยียบไปตีมันแตกอะไรแบบนี้ ความเหม็นของมันก็จะเพิ่มขึ้นนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย แล้วก็อยู่ไม่ได้แบบนี้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ว่าชั่ว ที่ว่าไปด่าพ่อล่อแม่เขาไปสารพัดโดยที่ว่าไม่มีเหตุไม่มีผล เหมือนกับถ้าเราไปต่อล้อต่อเถียงก็เหมือนกับเอาน้ำมันไปราดกับไฟนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย หรือเอาฟืนไปเติมกับไฟมันก็จะลุกโชติช่วงขึ้นมาทันทีนะ คุณญาติคุณโยมมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเรานิ่งเสียวางเสีย ทำตัวเหมือนตอไม้นะ ทำคอให้เหมือนดั่งเต่านะ อย่างนี้รู้หลบรู้หลีกนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ธรรมะเพื่อชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมากนะ ล้างใจใส่ธรรม ตอกย้ำที่ใจ ตอกบังคับไป ชัวชัวชัว ปักเข้าให้ ปักเข้าให้ แล้วก็จะเข้าใจเอง อาตมาภาพก็ขอเจริญพร